ได้ยัง ไปให้อาหารปลากันค่ะทุกคน
ตามไปเลยค่ะ อ่ะนั่งตรงนี้เลยลูก อ่ะค่อยหย่อนลงไป
ถ่ายเล่น
ไม่เข้าใกล้นะ ค่อยๆหย่อนลงไป
ถ่ายไว้เล่นๆใช่ไหม
อ่ะ โอเค อ่ะเริ่มโยนเลยลูกเดี๋ยวน้องปลาก็มา ดูสิมาหรือยัง
มาแล้ว
มาแล้วโอ้
มาแล้วค่ะทุกคน
โอ้มาแล้วค่ะทุกคนหนูปลาเยอะเลยอ่ะเอาลงไปอีกลูก
เห็นไหม
โอ้โห น้องปลาเริ่มมาแล้วมีปลาสีอันนี้
เดี๋ยวมันจะมีหางเดี๋ยวมันจะมีปลาหางสีแดงนะแม่คอยสังเกต
อืม
นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไหนลูกไหนไหนเอาลงไปลงไป
นั่นน่ะอีหาง นั่นน่ะหางแดง
ปลาหางแดง
เจอป่ะเจอป่ะ
เจอยังลูกเจอยัง
หนูเห็นแล้วปลาหางแดง
โอ้โหชอบไหมลูก
โอ้ มันร้อน
ร้อนเหรอลูก ถอยหลังไหม ถอยหลังแล้วก็โยนเลย หรือจะเอาหมวกดี
ไม่เป็นไร
ที่นี่ที่ไหนอะลูก
ตลาดน้ำวัดลำพญา
ชอบน้องมินมาตั้งแต่เด็กเลย
มาตั้งแต่เด็กจนโต
เออจนโตแล้วอะ
แต่ที่นี่มีของโปรดหนู
หนูชอบใช่ไหมลูก
ตั้งแต่เด็กก็คือมีเป็ด
ริมน้ำก็สวย
มีปลาเยอะไม่เท่ากับที่ ปากเกร็ดเลยอะ
อ๋อเดี๋ยวมันก็มาลูก
ปลามันเยอะอะ
เออเยอะลูกนี่ดู
เพราะว่ามันเป็นแม่น้ำ
เราซูมใกล้ๆสิใช่อันนี้เป็นปลาธรรมชาติปลาแม่น้ำไง
ซูมให้ทุกคนเห็นไหม
เออซูมให้ทุกคนเห็นเลยอ่ะน้องมินโยนลงลูกโยน
หนูจะลองเอาไปก้อนใหญ่ๆแบบก้อนเดียวดูมันจะอิ่มไหม
โอ้อิ่มไหมล่ะลูก
ใครจะแย่งกัน
โอ้โห
นั่น โอ้มากันเยอะอะถ้า
เอาอีกลูกเอาอีก
ทำแบบนั้นมันจะมาเยอะ
อืม
ทำแบบนั้นอ่ะคือปลามันจะมาเยอะ
อืม
กิน
มินชอบไหมเนี่ย
โอ้แม่ถ่ายตรงนี้เลยถ่ายตรงนี้เยอะมาก
อ่ะเรียกน้องมา
มันมาว่ายรวมกันเหมือนมันหิวข้าวมันยังไม่ได้กินข้าว
เออมันจะเที่ยงแล้วไง
นั่น
อ่ะเอาลงไปเอาลงไป
จะแบ่งเป็นสองก้อน
โยนออกไปห่างๆก็ได้ลูกพี่เขาจะได้ไม่แย่งกัน อุ้ยตรงนี้ก็มีนี่ลูก
อู้
น้องมีนน้องมีนมาดูตรงนี้ดิ
อุ๊ย
นั่งลงเดี๋ยวไม้หัก โอ้เยอะเลยลูกกำลังมา
ลองโยนไปก้อนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครกิน
เอามาทางนี้บ้างลูกมาทางนี้บ้าง โอ้ยดูสิแย่งกัน
เหมือนมันหิวเหมือนมันกำลังหิวอะ
เออหิวข้าวมากเลยฝั่งนี้ก็มีโหเพียบเลยลูก
เฮ้ยหนูเห็นปลาหางแดง
ไหนโอ้นู่นนู่นนู่นปลาหางแดง
ไปถ่ายปลาหางแดงเร็วเห็นปะเห็นปะนั่นน่ะ
เห็นไหมเนี่ยหางแดง ไม่น่าจะเห็นนะ
หนูเห็นนั่นน่ะนั่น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 เห็นไหมเห็นไหม
เออแม่เห็นลูกแม่เห็นโอ้ตรงนู้นเหรอปลาหางแดง
โอ้โหแม่ ตัวนี้คือมันมารุมกันเยอะมากเลยว่ะ
ไหน เออลุมกันเพียบเลยว้าย
มันหิวข้าว
เอาโยนลงอีกลูก
มันมาเยอะเลยว่ะน่ากลัว เฮ้ยมันมาลุมกันตรงหนูอ่ะ มันหิวข้าว
น้องหิวข้าวไงน้องปลา
น้องปลาว่ายมาจากตรงนี้ใช่ปะ